สวัสดีครับ ผมธีรวัฒน์นะครับ กับรายการ ETHICSNEWS ในเช้าวันพฤหัสนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการผิดจริยธรรมทางสิ่งแวดล้อมนะครับ เราจะเจาะประเด็นที่บ่อขยะ อำเภอวังน้ำคูจังหวัดพิษณุโลกครับ ว่าผิดจริยธรรมอย่างไรและมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ประวัติบ่อขยะเถื่อนวังน้ำคูจังหวัดพิษณุโลกนี้ เกิดมาจากการขุดดินไปถมที่อื่นนะครับทำให้เกิดบ่อ เมื่อเกิดบ่อแล้วบริษัทและประชาชนโดยรอบข้างเนี่ยนำขยะมาทิ้งนะครับ เมื่อมาทิ้งแล้ว มีขนาดมหาศาลมากทำให้เกิดกลิ่นรบกวนครับทำให้ 6 เดือนถัดมานะครับอบต.วังน้ำคูจังหวัดพิษณุโลก สั่งปิดบ่อขยะเถื่อนนี้อย่างเป็นทางการเรียบร้อยครับ และในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2518 ที่ผ่านมานี้เองนะครับ บ่อขยะนี้เกิดเพลิงไหม้ ทำให้ ส่งผล รบกวนกับชาวบ้านทางมลพิษทางอากาศ และเราจะไป ดูบ่อขยะเถื่อนกัน ขอเชิญคุณณัฐมนต์ครับ
สวัสดีค่ะ คุณธีรวัตรตอนนี้ดิฉันนางสาวนฤมลจงจิระวงศานะคะ ได้มาอยู่ณบ่อขยะเถื่อน ที่ตำบลวังน้ำคูจังหวัดพิษณุโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากบริเวณด้านหลังของดิฉันนะคะ จะเห็นได้ว่ามีกองขยะเป็นจำนวนมากค่ะ ที่มีประชาชนเนี่ยนำมาทิ้งไว้ และเมื่อล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ 5 กุมภาที่ผ่านมาค่ะ ได้เกิดเหตุไฟไหม้จากบ่อขยะแห่งนี้ ซึ่งก็มีสาเหตุมาจากขยะ ที่มีเป็นจำนวนมากจึงทำให้เกิดเชื้อเพลิง และเกิดไฟไหม้ขึ้นมาค่ะ นอกจากผลกระทบที่ชาวบ้านเนี่ยได้รับจากกลิ่นรบกวนจากขยะแล้วนะคะ ชาวบ้านเนี่ยก็ยังได้รับผลกระทบจากควันไฟที่เกิดจากเหตุการณ์ไฟไหม้ขึ้นมาครั้งนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับคุณนฤมลจากภาพนะครับที่เราเห็นแล้วบ่อขยะนี้มีขนาดใหญ่นะครับ ยังเกิดเพลิงไหม้ และส่งผลให้กับมนุษย์นะครับ การที่เราผิดหลักจริยธรรมทางสิ่งแวดล้อมนำขยะไปทิ้งทับถม เป็นจำนวนมาก และส่งผลกระทบขนาดนี้นะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ มนุษย์ทำนะครับ และก็จะส่งผลให้กับมนุษย์เองครับ อย่างนั้นเราช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับ เพื่อโลกที่น่าอยู่ของเรา ขอบคุณครับ